อ่ะน้องพิมงานแน่นจนคนงงเลยลูกรับงานแน่นไปหมดเลยลูก
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณโอกาสจาก
เออ
ผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณทางพี่ฉอดพี่เอสค่ะ ที่แบบว่าให้ละครต่อเนื่องมากๆเลย
มันรับเยอะๆมันมันมันมีเบลอเบลออะไรอย่างงี้บ้างไหมลูก
ไม่มีค่ะ จริงๆแล้วอะก็ยังโชคดีที่ละครทุกเรื่องอะค่ะ คือไม่ได้ถ่ายชนกัน คือเหมือนถ่ายเรื่องนึงแล้วก็ต่ออีกเรื่องนึงเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ยังมีแกลบให้ได้พอได้พักอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าจริงๆเคยแบบมากสุดในช่วงหนึ่งเนี่ยกี่เรื่องพร้อมๆกัน
จริงๆมากที่สุดของพิมคือพร้อมกันสองเรื่องนะ ก็คือก็คือยังโอเคอยู่ค่ะ ยังไม่หนักมาก
แต่ด้วยความที่งานมันออกมาต่อเนื่องต่อเนื่องอะเนาะคนก็รู้สึกว่าทำไมพิมแบบ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็แต่จริงๆก็เอ่อพยายามที่จะรับบทที่มันแตกต่างมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้แบบว่าถี่
อ่า
เหมือนตอนช่วงต้นปีแล้วเลยค่ะตอนนั้นคือเหมือนกับละครจริงๆมันไม่ได้จะออนพร้อมกันขนาดนั้นแต่ว่ามันไปติดช่วงโควิดด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เลยออนมากระจุกติดในช่วงเดียวกันหมดเลย
เพราะหลายคนมองว่าเราเป็นลูกรักพี่ฉอดเพราะคิดไม่ออกบอกพิมพ์
โอ้กราบขอบพระคุณค่ะ <laughs> ไม่ได้พูดอะไรขอบคุณอย่างเดียวเลยอะค่ะก็คือเป็นเรียกว่าเป็นสองคนแรกทั้งพี่เอสทั้งพี่ฉอดเลยที่ให้โอกาสพิมพ์เป็นคนแรกเลยตั้งแต่พิมพ์ออกฟรีแลนซ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เป็น priority เลยใช่
คือแบบพอเห็นเคสปุ๊บหน้าพิมก็จะกลายจะเป็นหนึ่งโลโก้ไปแล้วว่า
ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็จะทำให้เต็มที่อย่างที่ทำเต็มที่เสมอมาค่ะ
แล้วตอนนี้มีในสต็อกกี่เรื่องอะที่ที่ถ่ายทำอยู่
อ๋อตอนนี้ถ่าย One Night Stand อยู่เรื่องเดียวค่ะใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้นปีหน้าอีกทีหนึ่งเลยค่ะอีกเรื่องหนึ่ง
เออชชีวิตช่วงนี้เราเป็นยังไงบ้างหลังผ่านมรสุมลูกใหญ่มากทุกอย่างมันได้เบาบางหรือว่าเจือจางหรือยัง
ค่ะ ก็ตามกาลเวลาค่ะก็ค่อยๆที่จะแบบว่าดีขึ้นแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้กำลังใจที่มันดีมากๆด้วยเนี่ย
อย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่อง sensitive มากๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเรา heal ตัวเองยังไงให้ไม่ต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ยกับคนข้างนอกได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือจริงๆด้วยความที่พิมไม่ได้อยู่ลำพังมันยังมีแบบว่าคนในครอบครัวที่อยู่ข้างๆเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราเข้าใจกันพิมก็ถือว่าเออเราก็ช่วยๆกัน heal ไปแบบให้พลังบวกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำนู่นทำนี่กันคือพูดกันแต่เรื่องดีๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ถือว่าปัญหามันคลี่คลายไปหรือยังคะหรือว่ามันยังเป็นกระบวนการที่คุยกันภายในครอบครัวอยู่
ก็ก็ก็ให้เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าพิมพ์คุยกับที่บ้านดีกว่าค่ะก็ถือว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคค่ะ
เรา happy ทำงงทำงานได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องแบบมีอะไรพะวงในใจขนาดนั้น
ค่ะใช่ค่ะก็ถือว่าตามกาลเวลาค่ะก็ทุกอย่างก็ให้เวลาเป็นตัวช่วยเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ถ้ามองย้อนกลับไปคุณคิดว่ามันผ่านมายากไหมนะวันนั้นจนวันเนี้ย
ยากค่ะคือพิมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายสำหรับใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับพิมก็เป็นเรื่องที่หนักมากเหมือนกันนะคะน่าจะหนักที่สุดในชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็พยายามมองว่าอะเรา ทุกๆทุกๆปัญหามันก็ต้องมีทางออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อถ้าเราผ่านมาได้เราก็จะแข็งแรงขึ้นแหละ
อืมแล้ววันนั้นมันต้องบอกกับตัวเองยังไงบ้าง
คะ
บอกกับตัวเองยังไงบ้างกับเรื่องราวที่มันเจออยู่นะตอนนั้นน่ะ
เอ่อไม่ได้บอกอะไรกับตัวเองนะคะ แต่ว่าก็แค่ต้องพยายามที่จะมีความสุข แล้วก็มอบความสุขให้กับคนรอบข้างให้ได้มากที่สุดค่ะ
อย่างทุกวันนี้ก็คือสามคนก็ happy พี่น้อง มีเรารู้สึกยังไงหลายค้นรู้สึกว่าพิมพ์กลับมายิ้มได้เต็มที่เหมือนเดิมแล้ว
แฮปปี ใช่ค่ะ คือ คือพี่นึกออกไหมว่าบางสถานการณ์ต่อให้เรายิ้มไม่ออกเราก็ต้องยิ้ม ถูกไหมคะ แต่ว่าณวันนี้ถามว่าเรายิ้มได้กว้างขึ้นไหม เรายิ้มได้กว้างขึ้น เราสามารถที่จะอาเผชิญกับหลาย ๆ อย่างได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ากำลังใจดี
กำลังใจดีมาก ๆ ค่ะ จากทั้งแบบคนรอบข้าง คนในครอบครัว แล้วก็แฟนคลับด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแรงเป็นกำลังหลักของครอบครัวเหมือนเดิมเพราะหลายคนจะแอบกลัวว่าเรา fail ไหมเพราะเราทำงานหนักมาตลอดแล้วต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกแล้วมันจะบั่นทอนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะพิมโชคดีมาก ๆ ที่เราพี่น้องสามคนนะคะ คือจับมือกันแน่นมาก คือเราจับมือกันเลยว่าเราจะดูแลให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย เราจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบพิมไม่ได้รู้สึกหนักมาก เพราะด้วยความที่เราเรารู้สึกโชคดีมากที่เรามีน้องอยู่สองคนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คือเป็นทีมเวิร์กมาก ๆ กับเราอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนคือให้พลังบวกกันมาก ๆ คือแบบไม่ว่างานอะไรก็ไป support กันอะไรเงี้ยค่ะอืม
แล้วกับแฟนๆอยากบอกอะไรเขาไหมเพราะเขาก็แบบเป็นทีม support เราเหนียวแน่นเหมือนกันในช่วงที่เราเจอมันมรสุมนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้ให้ความเข้าใจค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจมาเยอะมาก ๆ เลยค่ะ
อ่ะ
อืม
น้องสาวเราเอง
เป็นยังไง
ค่ะ
งานก็ปังเหมือนกันในหนังเลย
บ้างเห็น เห็นประสบความสำเร็จยังไงเพราะว่าหนังต่อเนื่องมากแล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ อยากพูดเรื่องนี้มากเลยปลื้มมาก
ยืนกลางไม่ยืนริมเลย
น้องพลอยงานแน่นไม่แพ้พี่เลย
ปลื้มมาก ใช่ค่ะ ก็คือดีใจค่ะ ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เห็นน้องประสบความสำเร็จก็จะรู้สึกเห่อแบบเห่อน้องทุกครั้งที่เวลาเห็นน้องแบบเฮ้ยมีแบบมีไมค์รุมสัมภาษณ์หรือก็แบบมีแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็แบบเมื่อวานมีโอกาสได้ไปดูภาพยนตร์ของน้องนะคะ เรื่องเอ่อลืมโพสต์ลบลืมเนาะแล้วก็แบบรู้สึกดีใจอ่ะรู้สึกแบบประทับใจที่เอ้ยน้องเราแบบโตโตในเรื่องการแสดงมาอีกขั้นหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เขาพิมพ์ก็บอกเขานะส่งข้อความไปว่าเฮ้ยแกมั่นใจได้เลยว่าแกเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวเองมาน้องพลอยหรือยังไง
ใช่ค่ะด้วยความที่เขาเขามีความเชื่อมาตลอดว่าเออตัวเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอยากที่จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีได้เหมือนกันเลยอะค่ะพิมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกังวลและไม่ต้องสงสัยแล้วอะไรเงี้ยคือแกเป็นนักแสดงที่ดีอีกคนหนึ่งในวงการเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างวันนั้นที่พาพ่อไปด้วยใช่ไหมที่ไปให้กำลังใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พ่อเขาว่ายังไงบ้างเห็นลูกสาวอีกคนนึงแบบว่าได้ยืนบนเวทียืนกลางด้วย
โอ้ย โอ้ยแบบปาน้ำตาคลอเลยตอนอยู่ในโรงอะอยู่ข้างๆปาก็น้ำตาคลอให้บอกว่าเอ้ยแบบภาพยนตร์ซึ้งหรออะไรเงี้ยปาบอกว่าอ๋อเปล่าภูมิใจอะไรเงี้ยอืมใช่
เป็นเป็นคุณพ่อก็ต้องแบบลูกสาวเก่งกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ก็คอยถามตลอดว่าป้าภูมิใจไหมอะไรเงี้ยน้องพลอยเก่งไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะทางนี้ปลื้มออกหน้าออกตาอยู่แล้วอะไรเงี้ย <chuckles>